สาธิตวิธีการเปิดวิดีโอจากใน YouTube นะ ก่อนอื่นตอนเนี้ย Meet เนี่ยมันเข้าไว้แล้วนะ เห็นไหม Meet มันเข้าไว้แล้ว อันนี้คือเด็กกำลังเข้าเรียนนะ แม่ก็ไปกดที่ YouTube เนี่ย อันนี้โปรแกรมนี้ กดเข้าไป รอสักครู่ อ่า ให้มันโหลดให้เสร็จก่อน คราวนี้จะมีคำว่าค้นหา ให้แม่เขาค้นหาว่าปฏิบัติการสายลับจิ๋ว ปฏิบัติการสายลับจิ๋ว โอเค พิมพ์เสร็จแล้วกดเข้าไป แล้วก็เลือกวิดีโอที่ต้องการ ก็คือวิดีโอไหนก็เลือกเอาสักอันหนึ่ง สมมติอันแรก กด คราวนี้นักเรียนยังไม่เห็นทีตอนนี้ แม่เปิดละ แม่เห็นคนเดียวถูกไหม แม่กดหยุดก่อน ให้มันหยุดละ ตอนนี้มันหยุดละ แล้วแม่กลับมาที่โปรแกรมไอ้ Meet เหมือนเดิม ก็คือโปรแกรมนี้นะ โปรแกรมนี้แหละ โปรแกรม Meet เนี่ยที่เห็นอยู่ อ่า คราวนี้แม่มากดคำว่านำเสนอทันที ไอ้เห็นไหมนับมาหนึ่ง สอง สาม อันที่สามตรงนี้ กด แล้วคราวนี้ คราวนี้ มันจะมีคำว่าทั้งหน้าจอ หน้าต่าง แท็บ ถ้าสมมติว่าแม่อยากจะ เอ่อ เปิด YouTube แม่ต้องกดคำว่าแท็บเนี่ย อันที่สาม หนึ่ง สอง สาม อ่า แท็บ กดขึ้นมา แล้วแม่มากด YouTube ที่แม่จะให้เด็กดู มากด YouTube ที่เด็กให้เด็กดูนะ เห็นไหม อันนี้ก็คือสีแดงๆเนี่ย YouTube แล้วดูนะว่านี้เป็นสีฟ้ายัง ถ้าไม่เป็นสีฟ้าคือเด็กไม่ได้ยินเสียงนะ ต้องกดให้เป็นเป็นสีฟ้า สีฟ้าแล้วนะ ตอนนี้สีฟ้าแล้ว แล้วกดแชร์ อ่า คราวนี้เด็กของแม่ก็จะเห็นหน้าจอของ YouTube แล้วแม่กดเล่นเลย ก็ไปเปิด YouTube เนี่ย เห็นไหม YouTube เนี่ย แล้วกด play เล่น อ่า คราวนี้เด็กก็ได้ได้ยินเสียงอ่ะ อืม ก็เร่งอ่ะ จะเปิดเร็วเปิดช้า เด็กก็ได้ยินเสียงอ่ะตอนนี้ สอนไปเซตซับมุ่นแหนเสร็จ อ่ะ คราวนี้เหมือนอีสอนเหมือนเดิมก็กดหยุด จะไปพูดสอนแล้วนะ อันนี้จะไม่เปิด YouTube ละ แล้วกดหยุดการแชร์ อ่า หยุดการแชร์ อ่า นี่ก็พูดสอน อ่ะ เด็กก็พูดยังไง อันนี้ว่าไป คราวนี้จะสอนเวลาปกติ อันนี้นี่จบแล้วนะ เรื่อง YouTube เนี่ยจบแล้ว เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวกดหยุดวิดีโอก่อน มันกดหยุดตรงไหนวะ